สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา ชมป่าหาธรรมชาติครับ อันนี้เป็นดอกกระเถาไม้เลื้อยไม่รู้ว่าดอกอะไรครับ สีขาวสะอาดสวยบริสุทธิ์ครับ พวกนี้จะเห็นได้ในช่วงหน้าฝนนะครับพอหน้าแล้งก็หายไปก็เป็นดอกไม้ประดับป่าครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรดอกอะไรแล้วครับ เห็นสวยงามแปลกตาดีก็บันทึกภาพวิดีโอนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของป่าไม้ต้นไม้ดอกไม้เอามาฝากให้ได้ดูได้ชมกันครับหน่อไม้ก็เริ่มแทงยอดขึ้นมาแล้วครับแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่หน่อไม้นะครับ อันนี้เป็นว่าน ว่านช้างผสมโขง หรือบางที่เรียกว่านพญาเทครัวครับ ส่วนอันนี้ก็กำลังออกช่อยังไม่แย้มกลีบ ลักษณะจะคล้ายๆไอ้ดอกนางอั้วน้อยอะครับ แต่ว่าเขายังไม่บานต้องรอดูตอนบานอีกทีหนึ่งถ้านางอั้วน้อยนี่ใบเขาจะปลกดินครับแต่เนี่ยว่าไอ้ต้นนี้ใบเวียนขึ้นตามลำต้นหรือว่าอาจจะเป็นกล้วยไม้ดินอีกชนิดหนึ่งก็ได้ครับ เพราะว่านางอั้วน้อยนะเขาก็เรียกกล้วยไม้ดินชนิดหัว แต่นี้ลักษณะคล้ายกัน ผิดกันที่ใบไม่ปลกดิน ใบเวียนรอบลำต้น แต่ก้านช่อแล้วก็ดอกเนี่ยคล้ายกันก็ต้องรอดูตอนตอนที่ดอกบานอีกทีหนึ่ง หรือจะเป็นนางอั้วน้อยอีกอีกชนิดหนึ่งอีกสายพันธุ์หนึ่งก็ไม่รู้นะครับ แค่เดาๆเอาครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ